ไปเลยตอนนี้
ตอนเช้ามารับนอนกันนะ
ดิไปไหนไปไปท่องหลอกไกลแรงหลังซิ
อ๋อ เฮ้นาวมินตะ
อ๋อเออแสดงว่ามือแสดงว่าไปเหลคลิปไหมอ่ะ
ได้ไหม
ไม่มีคงคลิปเลย
อื
อ๋อเจอ
ม
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องเพลด้วยนะคะ
สวัสดีน้องเพลครับผมคนบ้านเดียวกันเกี่ยวของตากันก็
น้อง
ไปเขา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 คุยงานเขาทัดเขาทัดเขาทัดงานนี้เขาทัดเที่ยงว่ะ
อะไร
ผมไปไหนมาไหนคนเดียวตลอดแหละ
เอา โอ้ยพรุ่งนี้ลงเครื่องกี่โมง
ตรงพรุ่งนี้เหรอ สิบเอ็ดไมล์พี่เพราะว่าขึ้นไอไอเครื่องบินสิบโมง
นั่งรถมาเลยนะ
ฮะ
นั่งรถมา
นั่งเด็กนั่งนั่งเด็กเลยเอา
อ่ามีนเตร้อง
ผมว่าผมว่าเมื่อไรเพราะว่าปีไม่น่าตื่นกันบ้าน
บ้านเราไม่มีใครตื่น
ไม่ไปรับมันไกลโม่งนึงอ่ะ เป็นชั่วโมง
ไปไหน
เราไปลุ่งดอนเมืองวาสุวรรณภูมิอ่ะผมไม่ใช่รู้
ลงดอนเมืองทุกวัน
อ๋อช่วยนะ
ผมไม่ใช่รู้
เล่เล่ก็ว่าลงทุนนะพูดมาดอนเมือง
ผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเลย
รถมาเลย คิดว่าโล
คือคือถ้าลงดอนถ้าลงดอนเมืองอันมันไกลก็คือนั่งแท็กซี่มาจ้าแต่ถ้าลงสุวรรณภูมิ
ผมมา ถ้า ถ้าลุงถ้าถ้าถ้าลุงดอนเมืองอ่ะเดี๋ยวคอยนั่งรถไปแต่ถ้าลุงสุวรรณภูมิมาคอยโทรไป
แต่แต่ แต่ถ้าลงสุวรรณภูมิมันมันเคก็ก็นั่งรถมาเหมือนกัน
ก็คอยนั่งรถ
<laughs>
พอมันเคมันไม่เป็นไร
เอออย่าอย่า
โอเค
ใช่
ไอ้ลงได้กันเลย
เดี๋ยวเราไปที่เดินก็คอยนั่ง
แต่ท่านในไปหลังที่นั้น
เละคนเละก็ไม่รู้เรื่อง
คุยกันแล้วนะไปหลังที่ก็คือไป
เฮ้ยพี่พี่แพร่พี่แพร่ค่ำอ่ะไม่ต้องค่ำเลย
ผมนอนหลายเปล่า
เลยนี้
ใจมึงเลย
<laughs> เร่งมากเลยนะ
ไอ้เล่ มีนอนได้กัน
ลงตัวลงตัว
นี่นะฮะใครมีลูกลูกลูกนะครับลูกที่เพิ่งเกิดหรือว่าหนึ่งตั้งแต่หนึ่งปีถึงเก้าเก้าเก้าขวบนะครับสามารถมาดูชุดนอนชุดอ่าชุดเด็กเล่นได้นะครับที่ยุทธศาสตร์นะครับทุ่งสูงนะครับมีส่งนะครับอ่ามีทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่ง
คนขายเป็นพ่อไม้ลูกติดนะคะ อ๋อพี่หลิวเอามาให้เหรอ ใช่ไหมคนขายเป็นพ่อไม้ลูกติดนะฮะ
จ่ายครับจ่ายครับป้า
ใช่ใช่ใช่เพราะไม่ลูกติดแต่เมียนั่งดูอยู่นะครับ
เอาเห็นโซดอ่ะเห็นโบโซดอยู่วันก่อนนี่บอก
เฮ้ย
ดูว่าลูกนั่งอยู่หน่อยไหม
เป็น
มาเมียพี่ไม่ยุ่งพี่ไปรับ
มีเด็กแล้ว
ถ้าบอกผีว่าโซดวะ
<laughs>
พี่พี่ตอนเช้าตอนเช้าย่าย่ากินกุ้งเต้นอ่ะ
กุ้งเต้นพระรามสามเหรอ
ไอ้
เราเต็มไปหลังซิจะกินกุ้งเต้นยังไง
ลูกตัดเครื่องใช่ไหม
เครื่องบินนกเก้ายี่สิบ
ฮะ
ฮะ
ผมไม่ได้ฝากพี่ฝาก
มือไปหลังซิจะกินกุ้งเต้นยังไง ไปลังสิตป่าใด
ไม่หลายครั้ง
ไปใจ
เดี๋ยวมายิ้มกุ้มกิ้มยิ้มแบบนี้มันมีผิด
พี่ตึ้น ตึ้นอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเป้าบ้านแล้วแต่ผมแกอยู่ก็ ไม่นั่นอยู่แล้ว
อ๋อแสดงว่ามีแฟนเลวคันว่าคำว่าพ่อบ้านนี่ อ่า
ไม่ไม่เป็นเขาเป็นแค่เขาเป็นแค่คนคุยเขายังไม่ชัดเจนกับพวกไงพวกก็เลยไม่กล้าชัดเจนกับเขา
แต่ว่าแรกมันเนี่ยมันคือโดยรวมไงข้อแค่คนคุยอีต้านึกว่าพี่กูนี่หว่ากูนี่หว่าอีต้านึกว่ากูเนเน่กูเนเน่ ข้องอะไรคนอะไรนะ
ได้คุยแต่บ่ได้หา
พี่เอ๊ะของ
หูจักแต่บ่ได้ใจ
อ๋อ
หูแล้วว่าอ้ายควรอยู่หม้องใด แค่เพิ่นนอกใจของเจ้าแม่นบ่
แต่ว่าชอบใครมากว่าน้องไอ้คนเก่งกับน้องไข่ดาวนี่น้องไข่ดาวภูเก็ตนี่
ในหัวใจ
สามคน ไข่ดาวภูเก็ต
ผมไม่เล่นกับไก่เดี๋ยวผมไม่ไม่มีคนคุยเลยตอนนี้
ไอ้น้องที่ไปรังสิตชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะที่ที่อยู่รังสิตนั่น
เดี๋ยวพิมพ์
ฮะ
อืมตึงบอกเหรียญกู บอกอะไรวะ
ชื่ออะไรนะบีมปิม
พิมพ์
อ๋อพิมพ์น้องพิมพ์รังสิตนะ ซึ่งไปโคราชรอบนี้ดิวยัง
ฮะ
โคราชรอบนี้ดิวยัง
ไม่ไม่ไม่
ซึ่งซึ่งซึ่งน้องเนยอะ
เหนื่อยเหนื่อยลาวบีไอ้ยา
ดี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 
อย่าเที่ยวไปกินหนักโล่งอ่ะอย่าเที่ยวไปเที่ยวเที่ยวขี้เที่ยวเที่ยวเที่ยวรัดขี้ไว้ทิ้งไว้ม้วน
ไม่เหนอยู่
อันนั้นข้าวไก่อัน
ไม่เหนอยู่วะไม่เหนอยู่
อ่าการหุ้นเด้อ ไปอยู่แล้ว
อย่าไปเที่ยวขี้ไว้มั่ว
เอฟซีจากน้องอาพี่โบ๊ทเล่นเลยโว้ไอ้ด่าเอ้ย
เรื่อง วี เอฟ ซี
ตั้งแต่เขาคืนดีกับผัวเขาหายหัวไปเลยฮะ
น้องเนยอะอยากน้องเนยอะ
เลยอาแพ็กรอยเจ็ดเด้อพี่ โอ้ชิบหายเลย
เฮ้ย ก็นั่งอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ฟาเล็บ
นี่
พี่เน่พี่เน่ต้องมาพวกไม่เกี่ยว
มาวันนี้วันนี้ไอไอไอเลยน้องบีบี
ตอนนี้คุยอ่ะ
เจอได้แล้วก็
มึงเคยเห็นแล้ว
เร็ว เออเลยไหนนึงเลยไหนนะเร็วเร็วดิ
เดี๋ยวที่วายของเราแพงนี่
เร็ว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  เลยไหนเร็วเลยนะ
ต้องไปเด็กเดียวยกยก
สวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับ
ใกล้อะพี่
ไม่รู้
น้องมึงเคยเห็นมึงเคยเล่น
ภรรยาผมมา
ภรรยาผมไหม
อนาคตให้เป็นภรรยา
อ่ะโอเค
เอาสวัสดีน้องน้องฟ้าบางแง่กันครับ
ออก โอ้จากนี้เจ็ดโมง
ไป
ครับ
เจ็ดโมงตื่นไหมตั้มก่อน
ไม่ตื่นไม่นอนไง
มาแล้วเหรอจ๊ะ
อะไรอะพี่
ตื่นงานประมาณตีสิบปี
ซึ่งงานประมาณตีสิบอะ
ได้ได้ก่อนนั่งรถมานะ
เอาเอง
ได้ครับ
ลงดอนเมือง
เดี๋ยวบีไปทำบุญนี่ว่าจะไม่โดนรถมานอนก่อนนะ
นั่งไว้นะ
ได้ได้
ลงลงลงดอนเมืองไม่กรุง
เดี๋ยวบีบอก
เอ้ยแล้วแล้วแล้วไปทำบุญผมกันแล้วพี่ผมอยากทำบุญกันนี่
ปีมีเคอร์ฟิวไหมพี่
ว่า
เราไปหลังซิดมั่งอี
มีเคอร์ฟิวไหม
เหลือง
เกอร์ฟิวมีอยู่แต่ว่า
พี่มีเคอร์ฟิวไหมใช่ไหม
มีมีอยู่
ตอนนี้ตัวผู้มันอยู่สูงแต่ใจอันอยู่ก่อมุ้ยกันใช่ไหม
อ๋อ
ผมไม่นะ
แต่ก็ยังอยู่ดังทิศนะ
รถ ไม่ก็อยู่หวังข้าเลยพี่
อ๋อลืมแปรงสีฟันไว้ไปเอาแปรงสีฟัน
ไม่เอาเอาแล้วมาไม่แล้ว ไอ้ยา
เรียวแล้วผือ
เก็บเก็บวิ่งไหมครับเก็บวิ่งไหมครับ
อ่าในไอไอตัวกลางๆได้ไหมก้าวกลองอ่ะ
ไม่อ่านเลยเล่นกับหลุดเล่าอยู่ดู
อ่า
ไอ้คัดได้ยัง
นัดเศร้าหลัดป่าไว้เลยก้อง
ลาดเปล่านี่ลาดเปล่านี่เราหยิบจ้องไหม
ห้าหกห้าหกห้าหกห้า
ฮอกฮอกฮะฮอกฮะนั่นปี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 แกชื่ออะไรเลยวะ
ปีบี
ปีบี
ปีอยู่เรื่องว่าการรุ่นกัน
พี่พี่ ฝากเบส
ปีบี
ฝากเบสไป
ปีบีต่อจาก
ปีบี
ต่อจากเดี๋ยวผมไปนอนกับปีบีนะกิดตึ้ง
กินตั้งโซฟาแดงใช่ไหม
ผมไปหกห้ากันนะปีบีนะ
มันกิดตึ้งโซฟาแดงพอโซฟาแดง งานดี
ฝากตัวหนองไม่กันนะ
แล้ว
เก็บรายละเอียดก่อนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเออไม่เอาไม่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 
แล้ว แล้วแล้วไปถ้าเราไปถ้าบีมันจะนอนห้องนี่
ไม่ไม่หรอกกัน
เก็บรายละเอียดก่อนเดี๋ยวเจอในแชทครับตายโหงแล้วมึง
อะไร
ตายโหงแล้ว
บาร์บี้มันใจนอนห้องนี่มึงไปนอนได้ไปไปเลย
อ่ะจริงเหรอ
เออ
ไม่แล้วแล้วผมไม่นอนกับบีบีได้มากกันนะ
เอ้ยไม่ได้บีบีน้องครับผม
เอา
บีบีช่องคนก็ได้
เอาแต่พี่มันจะ
ต้องต้องต้องนึ่งไว้ไหมพี่
นึ่งไว้นะ
ฮะ
ตอน
สองนึง
ต้องนึ่งไว้ไหม
นึ่งไว้ไหม
ไว้ตามมือ
นี่
เอ้ย ต้องมันได้วันนี้ต้องให้ได้วันนี้
ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยไม่ต้องเปลือกตังค์ไง
พี่บอยเล่ไว้นะพี่บอยเล่ไว้นะ
บอยมาเลยแล้ว
ผมจะเลียให้ล้มเลย
เออแล้วแล้วแล้วไม่มานอนกับพี่จอยเหรอ
เดี๋ยวต้องไป
เอาเอาเอา
ฮะ เดี๋ยว
โอ้ยับยับยับเอ้ยนี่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 
มันมันต้องนี่นะ ไอ้คืออ่ะ
พี่อยากไปกินข้าวร้านกันใหญ่อ่ะ
เดี๋ยว อะไรนะ
อยากไปกินข้าวร้านกันใหญ่อ่ะ
แล้ว
อยากกินอยากกินเบียร์อยากอยากอยาก
ต่อเจ้าวะ
ต่อเช้าต่อเช้าอยากกินข้าวร้านกันใหญ่มั้ง
อยากกินเบียร์ล้างบ้านปีดำ
ได้ อยากไปด้านไหนบีเลี้ยงนี้ต่อเจ้า
อุ้ยจะไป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 
โอเค
อยากกินเบียร์ข้างร้านปีดำอยากกินเบียร์ล้างบ้านปีดำ
ไม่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 ไปไปกินไป
ได้ได้ ได้เอง
พี่ตั้งไงพี่เบียงเลย
โอเคโอเคโอเค
ไปไปกินข้าวไปกินข้าวร้าน
พี่ตั้งไงที่พี่ตั้งกองไงดิ เดี๋ยวพี่พี่ตั้งรอเลยโทรศัพท์ไปนั่นเลย
หรือว่า หรือหรือว่ากินข้าวที่รัตภูมิดี
ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้เดียว สามร้านเลยด้วยไปร้านนั้นทุเรียนมาเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
อุ้ยปุ้ม
อยาก
ปุ้มปุ้มหนังแต่รันกันไอ้นะรันกันรันไอ้ใหญ่ๆนะเพราะว่าหนุ่มสดเขาร้อยเห็นว่ะ
เอ้ได้พี่เลี้ยงเอง อยากเด็กมาเลยสักสิบคน
ได้ ปีเร่งแล้วนะ
เออแต่ปิด เนาะ
พี่บอกอะไรไอ้ ตอนเช้าวันพระใหญ่ลานปิดที
กรอก เออ
จบนะ
จ้าดีใจ
จบจบเลยไม่บื้อเรียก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 มาแค่บ้าน
เออ
เออสู้เดียวไหมนะเดี๋ยว
การนั้นผม ผมไปว่าว่ากันนะ
อืม ไปออกอ่ะ
มันกับ
แล้วมึงปักเรียกมา
ปีนี้ปีนี้ปีนี้
แป๊กสองแป๊กอยู่ไปเออ
ปีนี้
เฮ้ยปุ้มทำไม่ได้พี่ปุ้มไม่เรียกใครหรอกเพราะว่าในใจปุ้มมีแต่พี่เพ่
ในในเนียนไม่ได้เขาเจ๊กเขาเก็บรายละเอียดอยู่
ฟังไว้นะคะตีเล็ก
ลังไม่ลังไม่ ลังไม่ผีลังไม่ลังไม่
โอเคโอเค
คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา
คุณนะเพลงนี้คุณคุณนะ คุณคุณนะ
คนคนนะ
คุณคุณนะ อันอยู่ไหน
อยู่อยู่แต่ตาปีอยู่ร้านใกล้ปะ
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยว
ว่างนี้
เราคอยคุยกันพี่จัดกัน
โอเคครับครับพี่
โอเคครับผมมาเลยครับ